กล่องสุ่มไก่ตันผลถาวรงบ 49 บาท มาดูกันครับทุกคน พอเข้าเกมมามีผลถาวรจริงๆด้วยทุกคนคุ้มมาก DzeedShop มีไก่ตันขายนะ เริ่มต้น 19 บาท เผ่า V4 ก็มีครบ และรับฟาร์มทุกอย่างในเกม กด game pass ผลปีศาจมีครบ ตามพี่มาที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมทุกคน ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในหน้า Discord ของ Anime Defender นะครับทุกคน และตอนนี้นะครับทุกคนทาง Anime Defender เนี่ยนะครับได้ประกาศมาแล้วนะทุกคนว่าอัปเดตต่อไปเนี่ยจะมาวันไหนนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะโอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดไลค์เนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go นี่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะฮะเลื่อนลงมานะครับอันนี้ก็เหมือนเป็น Spirit Summon นะครับไอ้ Spirit Summon นี่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่ามันคืออะไรนะสำหรับไอ้เจ้า Spirit อันนี้นะครับเหมือนจะเอามาในอัปเดตหน้านะนี่เหมือนจะเอามาในอัปเดต5นะครับทุย5เลยอัปเดตหน้าอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไรนั่นเองโอเคเลื่อนลงมาต่อนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นประตู portal ประตู portal ใหม่เหรอนะครับทุกคนอันนี้ผมลองแปลดูนะครับว่า portal ที่สามารถ drop จากการเล่นเกมได้ portal มี 3 ประเภทนะครับแต่ละประเภทจะมีหน่วย portal ลับของตัวเองที่สามารถ drop ได้เมื่อเล่นอ๋อเหมือน feel แบบว่าแต่ละ portal จะ drop ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นไหมน่าจะประมาณนี้ไหมแต่ละ portal เนี่ยก็จะมีความยากนะครับโอกาสยากนี่แบบว่าต่างกันไปยิ่งแบบว่ายิ่งยากมากนะครับโอกาสนะครับ drop ก็จะสูงขึ้นแล้วก็ความหายากของตัวรับเนี่ยแบบว่าสมมติตัวรับตัวนี้ดี damage 100 อีกตัว 200 คือแบบความ rare ต่างกันนะฮะก็ต้องชนะ portal เพื่อชนะนะครับทุยชนะ portal เพื่อรับรางวัลชนะเพื่อชนะอะไรกูแล้วก็ portal นะครับจะไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับโอกาส portal จะมีอัตราการ drop ที่ดีกว่าผู้เล่นคนอื่นๆที่เข้าร่วมเล็กน้อยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ portal นะเป็น portal โอเคครับแล้วก็เรื่องนี้นะทุกคนนะเรื่องนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นการโหวตนะครับผมสำหรับ Roblox นะครับ award อะไรนี่แหละนะครับเป็นโหวตแบบว่า map ไหนเหมือนแบบจะให้แบบได้รับรางวัลงี้ไหม feel ประมาณนั้นนะครับซึ่งมีคนโหวตนะครับ Anime Defender เนี่ยอยู่ที่ 8,735 นะครับใครที่ชอบเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมไปโหวตกันด้วยทุกคนอย่าลืมไปโหวตช่วยกันด้วยนะฮะประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเหมือนแอดมินเนี่ยนะครับก็จะทำการพิมพ์นะครับผม ในห้องนี้นะครับเขาจะเขียนไว้ว่านะครับต้องการความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะแบ่งอัปเดต 4 ออกเป็น 2 ส่วนนะครับ เขาบอกเนี่ยทุกคนถ้าสมมติว่าเราอัพเนี่ยภายในนะครับวันที่14ใช่ไหมอันนี้ part แรกนะคือแบ่งเป็น2ส่วนนะ part แรกนะครับก็อันนี้จะเพิ่มเข้ามานะครับก็เหมือนจะปรับสมดุลนะครับผมของฮอนั่นเองนะครับฮอก็คือที่ลงแล้วเอาดาวมาสุ่มนะฮะ ปรับนะครับสมดุลของฮอลนะครับแล้วก็ความปรารถนาศักดิ์สิทธิ์ครับความปรารถนาที่ปรับสมดุลนะครับน่าจะเป็นเรื่องของอันนี้หรือเปล่านะครับอ๋อเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนะครับน่าจะเป็นอันนี้นะเดี๋ยวอยู่ไหนนออ๋ออยู่นี่นะครับนี่เป็นดาวใหม่เหรออันนี้กูยังไม่ได้กดโหวต ทำไมอ๋อมันปิดแล้วอ๋อมันปิดแล้วนะครับปิดโหวตไปแล้วนะครับเหมือนจะได้ดาวใหม่จากดาวอีกอันจะเป็นอันนี้นะครับสีก็ดู สีแบบขรึมนะครับดูเท่นะครับอันนี้จะดูแบบว่าเป็นคนดีไปสว่างไปนะเอาแบบเท่ๆนะครับอันนี้ยังไงถ้าผมโหวตผมก็เอาอันที่2อยู่แล้วยังไงมันก็รู้ใจมันก็เป็นอันที่2ดีดีดีโอเคมาดูต่อนะครับก็คือถ้าสมมติว่าอัพเข้ามาเนี่ยต่อไปก็จะเป็นมี gift ของขวัญนะครับผม สามารถ gift ของขวัญนะครับแล้วก็ มี mini luck นะครับ potion นะครับpotion นะครับทุกคน เฮ้ย gift ถ้า gift game pass ได้บอกเลยว่าโคตรดีนะครับโคตรดีถ้า gift game pass ได้นะครับแล้วก็มีน้ำยาแบบว่ามินินะครับ potion มี portal นะครับแล้วก็เริ่มต้น leaderboard season 2นะครับก็เหมือนเป็นบอร์ดไอ้นี่ปะ บอร์ดเขาเรียกว่าอะไรวะหอคอยไหมน่าจะใช่นะครับแล้วก็ part 2นะครับจะมาในวันที่21คือเป็น limited banner with คูณ4 unit คือจะมา4อ่ะ unit ใหม่มาทั้งหมด4ตัวก็คืออันนี้อัปเดตแรกมึงมาตั้งเยอะอัปเดต2มึงมาแค่นี้ มึ <laughs> งมาแค่นี้เหรอนะครับ แต่ทุกคนเนี่ยเขาเหมือนอยากให้อัปเดตไวผมว่าดูทรงแล้วผมก็โหวตไปนี่ละกันเป็น2ครั้งปึ๊บนี่โหทุกคน 75% ทั้งหมด 75% เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอัปเดตเนี่ยอัปเดตวันที่21เนี่ยจะเป็นแบบว่า big update นะครับแต่คนแม่งเลือกอันนี้คือมึงอัพให้ไวเถอะกูอยากเล่นแล้ว <laughs> ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะคิดเดี๋ยวเรามาดูนะว่าข่าวเนี่ยมีอะไรออกมาอีกนะครับ หลังจากนี้หรอก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วไหมน่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับนี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเลื่อนลงมาดูล่างๆทุกคนผมว่าน่าจะไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาแล้วนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะผมว่านะครับสำหรับ ที่บอกว่าจะอัปเดตผมว่าน่าจะอัพจริงนะเกมนี้ไม่น่าบิดหรอกนะครับมั้ง <laughs> นะครับแต่ไม่น่าบิดนะครับทุกคนหวังว่ามันจะมาจริงนะครับอย่างที่ทุกคนคิดกันไว้นะโอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้โอเคทุกคนก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม